เปิดตัวแล้วสำหรับ Mazda ซี เอ็กซ์ สาม รุ่นใหม่ คราวนี้จะมาพร้อมกับการปรับอุปกรณ์กันอีกเช่นเคยในโมเดลล่าสุดปี สองพันยี่สิบห้า หลังจากที่เปิดตัวในวันที่ สาม กรกฎาคมที่ผ่านมา แต่คราวนี้จะเริ่มมีการปรับอุปกรณ์ที่จะเน้นตัดมากกว่าเพิ่มต่างจากรอบเดิมที่จะมีการเพิ่มออปชั่นใส่เข้าไป แน่นอนว่าต้องการตัดออปชั่นบางส่วนออก เพื่อให้สามารถทำราคาออกมาได้คุ้มค่ามากยิ่งขึ้น โดยชื่อ ซี เอ็กซ์ สาม ใหม่ในปี สองพันยี่สิบห้า นี้จะมีการใส่ชื่อรุ่นต่อท้ายว่า Essential โดยชื่อนี้ก็ถูกใช้ใน Mazda สอง รุ่นปรับอุปกรณ์ในปีนี้ด้วยเช่นกัน แน่นอนว่าจะเป็นรุ่นที่ถูกตัดอุปกรณ์ออกต่างจากปกติ พร้อมปรับรุ่นย่อยใหม่ทั้งหมด สี่ รุ่นย่อย โดยมีการเปลี่ยนชื่อรุ่นย่อยใหม่ และเป็นชื่อเดียวกับ Mazda สอง Essential อีกด้วย โดยจะมีทั้งรุ่น Prime รุ่น Ultra และตัวท็อปสุดอย่าง Signature พร้อมปรับราคาใหม่ถูกลงกว่ารุ่นเดิมอีก เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน บาท ในทุกรุ่นอีกด้วย โดยตัวท็อปตั้งราคาไม่ถึง เก้าแสน บาทแล้ว และตัวเริ่มต้นก็จะปรับราคาไม่ถึง เจ็ดแสน บาท ตัวเริ่มต้นอย่าง สองจุดศูนย์ Base ถูกเปลี่ยนชื่อเป็น สองจุดศูนย์ Prime โดยจะตัดออปชันในส่วนระบบควบคุมความเร็วแบบ Cruise Control ตัดระบบ Smart Keyless Entry เป็นกุญแจมือบิดแทน และเปลี่ยนวัสดุพวงมาลัยแบบใหม่ รุ่น สองจุดศูนย์ Base Plus ถูกเปลี่ยนชื่อเป็น สองจุดศูนย์ Ultra คราวนี้ จะตัดออปชันในส่วนระบบความปลอดภัย น่าจะเยอะอยู่พอสมควรในส่วนของระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ขั้นสูง i-Active Sense ทั้งระบบแจ้งเตือนการชนพร้อมช่วยเบรก ระบบแจ้งเตือนออกนอกเลนขณะขับขี่และระบบปรับไฟสูงอัตโนมัติ ทั้งนี้ยังตัดระบบ Cruise Control อุปกรณ์ชาร์จไฟแบบไร้สาย Wireless Charger ระบบปัดน้ำฝนแบบอัตโนมัติ สำหรับระบบไฟหน้าจะเปลี่ยนมาใช้เป็นแบบหลอดฮาโลเจนแทน ซึ่งจะไม่มีระบบปรับไฟสูงต่ำ และเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติมาให้แล้ว และตัดระบบไฟส่องสว่างตอนกลางวันแบบ Signature แม้แต่ชุดไฟท้ายก็จะปรับเป็นแบบหลอดไส้สอดคล้องกับชุดไฟหน้า รุ่น สองจุดศูนย์ Comfort จะเปลี่ยนชื่อรุ่นย่อยเป็น สองจุดศูนย์ Ultra Plus แทน โดยจะเปลี่ยนของลายล้ออัลลอย ที่จะเป็นขนาด สิบหก นิ้วแบบเดียวกับรุ่น Prime และ Ultra ตัดระบบเปิดปิดไฟหน้า และระบบปัดน้ำฝนแบบอัตโนมัติ ตัดระบบชาร์จไฟแบบไร้สาย Wireless Charger ชุดเซ็นเซอร์กะระยะขณะจอดรถด้านหน้า สี่ ตำแหน่ง และด้านหลัง สี่ ตำแหน่ง ตัดระบบกล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา เหลือแค่กล้องมองหลังเท่านั้น ตัดระบบแจ้งเตือนออกนอกเลน และระบบปรับไฟสูงอัตโนมัติ พร้อมตัดระบบ Paddle Shift ที่พวงมาลัย สุดท้ายกับรุ่นท็อปอย่าง สองจุดศูนย์ Sport Plus เปลี่ยนชื่อรุ่นย่อยเป็น สองจุดศูนย์ Signature โดยราคาจำหน่ายที่จะไม่ถึง เก้าแสน โดยจะตัดออปชั่นในส่วนเซ็นเซอร์กะระยะ จะเหลือแค่เฉพาะด้านหลัง สี่ ตำแหน่ง และจะมีเฉพาะกล้องมองหลังเท่านั้น สำหรับราคาจำหน่ายจะปรับถูกลงถึง เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน บาท ทุกรุ่น เริ่มต้นที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท จนถึงตัวท็อปที่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ คิดเห็นอย่างไรกับรถรุ่นนี้ ลองเม้นพูดคุยกัน และอย่าลืมกดติดตามและกดแจ้งเตือนจากช่องเราด้วยค่ะ